ภาพเหตุการณ์ที่กลุ่มชายฉกรรจ์ชุดดำบุกทำร้ายไวยาวัจกร พระชาวบ้านในวัดหิรัญญาราม หรือวัดบางคลานอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรเมื่อวันที่ 6 มีนาคม ก็เป็นหนึ่งในหลักฐานที่ตำรวจใช้ในการสอบสวนค่ะ ก่อนที่จะมีการจับกุมผู้ต้องหาที่ร่วมก่อเหตุกว่า 20 คน ล่าสุดพลตำรวจตรีกำธรจันทีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรเปิดเผยว่า คดีนี้เหลือผู้เกี่ยวข้องอีก2คนที่มีความเชื่อมโยงในคดีค่ะหนึ่งในนั้นก็คือนายกิติศักดิ์รัตนวราหะสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งตำรวจสภ.โพทะเลได้ขออนุมัติศาลจังหวัดพิจิตรเพื่อออกหมายเรียกนายกิติศักดิ์เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมา เนื่องจากว่ามีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง แต่หากออกหมายเรียกแล้วไม่มาพบนะคะพนักงานสอบสวนก็จะขออนุมัติศาลเพื่อออกหมายเรียกอีก2ครั้ง แต่หากไม่มาพบอีกก็จะขออนุมัติศาลพิจิตรออกหมายจับต่อไปค่ะ ด้านนายกิติศักดิ์รัตนวราหะกล่าวว่ายังไม่ทราบเรื่องที่ตำรวจออกหมายเรียกนะคะ แต่หากได้รับหมายเรียกให้ไปพบพนักงานสอบสวน ก็จะต้องไปพบกับตำรวจอย่างแน่นอน แต่ขอชี้แจงว่าไม่ทราบ แล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มคนที่บุกเข้าไปทำร้ายชาวบ้านไวยาวัจกรในวัดบางคลาน โดยบอกว่าหากเข้าไปยุ่งเกี่ยวนั้นตำรวจคงจับกุมตัวไปนานแล้วค่ะ